ปัญหาใหญ่เลยค่ะสำหรับฤดูฝนหญ้าจะขึ้นไวมากค่ะ อันนี้หญ้าตัวนี้ก็คือจะมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็กำจัดยากมากค่ะ โดนฝนแค่สิบกว่าวัน สูงจะเลยต้นมะละกอแล้วนะคะ ต้นมะละกอปลูกมาตั้งหลายเดือนยังสูงเท่านี้อยู่เลยค่ะ พาก็เลยคิดว่าไม่ไหวแล้ว ก็เลยคิดว่าต้องใช้ตัวช่วยแล้วจ้า นี่เลย ตัวช่วยของพา น้ำหมักชีวภาพเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยงของเราจ้า นี่ก็เลยต้องผสม หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ ห้า ลิตรนะคะ เนื่องจากหญ้าบ้านเราอึดถึกทนมากเลยจ้า กำจัดยากมาก ต้องผสมแล้วก็พ่นแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องให้สามีช่วยในการพ่นค่ะ เราก็เป็นคนถ่ายนะคะ <laughs> เราเป็นคนเก็บภาพให้สามีเป็นคนพ่น อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของหญ้าที่หลังจากที่เราพ่นน้ำหมักชีวภาพของเราไปแล้วประมาณ ห้า วันค่ะ จะสังเกตว่ายอดใบเขาก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ แสดงว่าเขาอาจจะยังไม่โดนน้ำหมักชีวภาพของเรา อาจจะแบบพ่นไม่ทั่วถึงนะคะ เพราะว่าหญ้าตัวนี้อึดถึกทนมากเลยค่ะ กำจัดยากมากเลย เขาจะมีหัวอยู่ใต้ดินค่ะ เชื่อไหมคะทุกคน พาทั้งถางทั้งตัดหญ้า ตัดเสร็จแล้วก็ใช้จอบขุดถางออกมาหาหัวงัดหัวเขาออกมา เขาก็ยังไม่วายนะคะ เขาก็ยังมีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ นั่นแสดงว่าหัวเขาอยู่ลึกมาก แล้วก็มีจำนวนเยอะมากเลยค่ะ นี่จะเป็นต้นมะละกอนะคะ ใบเขาก็จะเหลืองนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังโอเคอยู่นะคะ ยอดเขาก็ยังเขียวอยู่ ดูเลยค่ะ ถือว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเป็นมิตรกับต้นมะละกอที่เราปลูกไว้นะคะ ส่วนหนามก็แห้งเหมือนกันค่ะ แสดงว่าใช้กำจัดหญ้าหนามและหญ้าที่มีลักษณะเป็นเถาได้ค่ะ ต้นมะละกอของเรายอดยังเขียวอยู่ค่ะ จะมีบางใบที่เหลืองนะคะ จัดว่าโอเคค่ะ แต่เราต้องใช้ระยะเวลาหลายวันหน่อยนะคะ ถึงจะเห็นผลต้องอดทนรอค่ะ เพราะว่าเป็นน้ำหมักชีวภาพเนาะ ส่วนภาพที่เห็นนี่นะคะ ก็เป็นหญ้าที่เราพ่นน้ำหมักชีวภาพ รอบที่สองไปแล้วประมาณ สิบ วันนะคะ เขาก็จะแห้งแบบนี้เลยค่ะ ถือว่าน้ำหมักชีวภาพตัวนี้ใช้ได้ผลนะคะ กับหญ้าที่มีหัวอยู่ใต้ดิน เป็นหญ้าที่กำจัดยากมากค่ะ ถือว่าสุดยอดเลยค่ะ มาดูต้นมะละกอของเรานะคะ ก็จะเริ่มเขียวแล้วค่ะ ลักษณะเหมือนว่าน้ำหมักชีวภาพตัวนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นมะละกอของเราไปด้วยเลยค่ะ